โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warships กันทุกท่านเลยนะฮะ แล้วเราก็อยู่ใน Thai Replay Warships นี่น่าจะเป็น EP ที่ 44 ใช่ไหม ลืมเฉยว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่ น่าจะ 44 นะ เออ 44 และ EP นี้เนี่ยส่งมาโดยคุณตีนะ ชื่อในเกมก็ SPV คิตากาวะมาลินจัง จาก clan JAG นะ คุณติเล่นเรือพิฆาต tier 7 ในสายวิจัยของอิตาลีนะ ที่กำลังจะเข้าเลย เรือ Tarigo และก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าสองพี่น้องเป็นห้อง tier 7ได้เป็น top tier มี tier 5 tier 6 tier 7นะ เรือบรรทุกเครื่องบินไม่มีประจันบาน อุ้ยประจันบานเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 6 ลำ ลาดตระเวนมี2พิฆาตมี3แล้วก็เรือดำน้ำมี1นะ คุณติเกิดทิศเหนือแล้วก็เป็น map ชิงธงกันด้วย เริ่มเกมมาทำไมวิ่งตรงดิ่งไปเลนกลางกันนะ หรือว่าจะไปเล่นเลนกลางเหรอ บ้านะ <laughs> เออ ไม่น่ามีคนเล่นนะ เอาจริงๆ เอาไปบ้านเรามาดูส่วนเสริมแล้วก็ skill ผู้การของคุณติกันก่อนนะว่าเป็นแนวทางให้กับผมแล้วก็กับเพื่อนๆด้วย มีใส่กันปืนพังกันตอพัง ลดโอกาสการติดไฟ ช่อง3ที่ใส่เป็นเพิ่มความเร็วตอร์ปิโดนะ แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็นเพิ่มความเร็วให้กับเรือหรือว่าการออกตัวนั่นเอง ส่วน skill นี่อุ้ย skill พอเยอะนะเนี่ย 1เป็น6เป็น7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 point นะ มีอัพสับเปลี่ยนกระสุนเพิ่มโอกาสติดไฟโหลดตอร์ปิโดไวตอร์ปิโดวิ่งไว มีเพิ่มระยะยิงด้วย แล้วก็มีพลางกันฟันเฟืองพัง แต่ยังไม่มีเลือดสูบฉีดแล้วก็เพิ่มเลือดต่อ tier นะ ผมไม่มั่นใจว่าโอกาสติดไฟเนี่ยน่าอัพหรือเปล่านะ แต่ถ้าแบบอยากจะให้เชียร์จริงๆก็คือ เอาโอกาสติดไฟของเรา2 point แล้วก็เราหาโบอีก1 point เนี่ยไปอัพเป็นเพิ่มเลือดต่อ tier ดีกว่า ส่วนเลือดสูบฉีดอะไรเนี่ยก็คงจะไม่ได้ละ เพราะงั้น2 point ที่เหลือเนี่ยคงจะเอาไปเป็นเพิ่มเวลาใช้งานยุทธปัจจัยดีกว่า อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางของผมนะ ต้องบอกกันว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นลำนี้แต่จากดูจาก skill แล้วเนี่ยก็มันก็น่าจะควรอัพอะไรแบบนั้นแหละ ระยะต่อลำนี้นี่ก็อุ้ยดูดีนะ ถ้าเทียบกับค่าพานแล้วก็เทียบกับ tier อื่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้พอใช้ได้ ความเร็วนี่ก็ถือว่าดีเลยแน่นอนอิตาลีแถมมี boost ยุทธปัจจัยมาให้ด้วย ควันอิตาลีนี่ก็เป็นแบบปกติ basic มาตรฐานเลยนะ เปิดไปด้วยวิ่งไปด้วยยิงไปด้วยได้ มีคนถามมาบ่อยเหมือนกันเรื่องเรือพิฆาตอิตาลีเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างพี่ <laughs> ต้องบอกว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะยังไม่ได้เล่นเลย เพราะงั้นก็เลยเอา replay ของเพื่อนๆ ใน FC เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เป็นแนวทางกันไปก่อนนะ คนเตะเลี้ยวมาเล่นเลนขวาแล้วก็ เห็นนิวเม็กซิโก <laughs> ไม่ใช่นิวเม็กซิโกนะนิวยอร์กนะโอ้โหเห็นมันนิวเหมือนกันไงมองระยะไกล วิ่งโกเข้ามานี่ก็ ใกล้เข้าระยะต่อแล้วแหละ เรือพิฆาตฝั่งเขาที่พลางดีๆก็คงจะเป็นอาคาซุกินะ อิคารัสไม่น่าเท่าไหร่แต่ปัญหาก็คือเรือดำน้ำด้วยนี่สิ พวกเรือดำน้ำเนี่ยยังไงก็พลางดีกว่าเรือพิฆาตอยู่แล้วนะ พอเข้าระยะคนเตะก็สาดตอร์ปิโดไปหานิวยอร์กเลย เหมือนจะมีปิงนิดหนึ่งด้วยเอา ข้างหน้านี่มีควันไม่มั่นใจว่าเป็นควันใคร อิคารัสอยู่นู่นอาคาสกิอยู่นู่นงั้นก็น่าจะมีคนเดียวแหละ <laughs> เพื่อนๆในทีมก็แบ่งเลนกันดีอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วตอร์ปิโดที่สาดไปเนี่ย โดนไหม เหมือนโดนลูกหนึ่งนะ ลูกทางซ้ายมือเนี่ย คนตีถอยออกมาเหมือนจะใช้เกาะบังแล้วก็ยิงใช่ไหม แล้วใครก็เปิดควันตรงนั้นมา <laughs> ไอเรืออิตาลีเหมือนกันหรือเปล่า โอเคแล้วได้มา1ลูกครับ ได้ไป 6,900 นะ แอบเห็นว่าตอร์ปิโดของอิตาลีเนี่ยความเร็วมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผมคิดว่าตอร์ปิโดมันจะวิ่งช้านะ สรุปมันก็พอใช้ได้อยู่ เรือน้ำฝั่งกุติก็ไม่ได้ทางนี้แล้วก็สาดตอร์ปิโดไปแล้วด้วย แหมเห็นแอบตอร์ปิโดโหลดไวด้วยนะ โหลด1นาทีแค่นั้นเองแป๊บเดียวก็คือเตรียมปล่อยได้อีกชุดเลย แล้วเหมือนมีนิวยอร์กอีกลำกำลังวิ่งมาด้วยนะ โอ้ยตอร์ปิโด <laughs> เน้นๆแบบนี้นะอิ่มเลย คนตีตัดสินใจยิงไปชุดหนึ่งครับ เพราะว่าเขาดับน้ำไปแล้วนะตอนนี้ เหมือนจะพยายามตั้งใจให้ยิงถูกติดไฟนี่แหละ อ้าวแต่ถ้าโดนเยอะก็ได้คิวน่ะอ้าวโอเคได้1คิวอ่ะโอ้โหได้เหรียญเลือดแรกมาด้วยนะ แล้วตอร์ปิโดที่ปล่อยไปในนิวยอร์กอีกลำก็น่าจะถูกรับเคราะห์ไปสักลูก2ลูกเนี่ยอ่ะ โดนแน่นอนนะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือน FR25 จะมาโดนแทนหรือเปล่าเนี่ย เอาแล้วแบบนี้รับเต็มๆเนี่ย2ลูกเนี่ย1 2อุ้ย3โอเคโอ้โหไอเรือพิฆาตอิตาลีนั้นโคตรดวงดีเลย มีเรือนิวยอร์กมาแบบมาเบรกให้ถ้าเกิดว่าไม่เบรกนะผมว่า โดนแหละ1ลูกอ่ะ นี่ยังดวงดีนะ คนตีหันมาเตรียมสาดอีกชุดหนึ่งแล้วเพราะว่าเขาเหมือนจะเลี้ยวกลับแล้วด้วย โอ้โหมันโหลดไวดีนะ แป๊บๆโหลดเสร็จปล่อยอีกอะไรแบบเนี้ย ถือว่าน่าเล่นนะ เฮ้ยหรือว่าลำนี้มันไม่ใช่เรือในสายวิจัยวะ น่าจะเป็นเรือ พรีเมียมใช่ไหมที่มันแจกอะ แล้วตรงนี้อาคาซุกิมาจอดนิ่งๆแบบนี้เนี่ยคุณตีก็แบบโหลดกระสุนแฟบแล้วก็จัดไปชุดหนึ่งครับ แล้วเขาเล่นเกียร์ถอยนะ เล็งดักนิดนึงโอ้ย ถูกประจันบานยิงมาเล่นลูก HE แล้วก็มาถั่วคาซุกิยิงอีกเก็บเหมือนกันนะต้องเปิดควันหนีก่อนตอนนี้ รู้สึกไม่คุ้มเลยนะชุดที่แรกมา ไอออนมันเป็นประจันบานอังกฤษอยู่แล้วไง HE มันแบบมันแรงอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยแบบโหโดนเน้นๆเลย ไม่มั่นใจว่าโดนกี่นัดนะแต่น่าจะ3นัดเป็นอย่างต่ำแหละ อ่ะตัวไปโดนโหลดเสร็จแล้วก็ เหมือนกำลังมองหาเหยื่ออยู่นะ แล้วชุดที่ปล่อยล่าสุดนี่ก็ไม่โดนคนเตะก็มาปล่อยใหม่ครับ แล้วนิวยอร์กลำนี้เนี่ยโอ้โหชะตาน่าจะเล่นลำบากแล้วคนเตะเล่นกับฝนแฟบแล้วก็ยิงไปเลยนะ แน่นอนว่าเขาน่าจะมาหาเลงคนตีนี่แหละอุ้ยแล้วก็ฝนแฟบชุดเมื่อกี้เนี่ย damage ดีนะ 2,800เลย แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจแบบนี้คนตีก็ยิงไปเรื่อยๆครับ มีอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> กระสุนมาจากหลายทิศหลายทาง อย่าลืมว่าเขายังมีลาดตระเวนอยู่นะแล้วมีประจันบานอีก ได้ยิงชุดเมื่อกี้ก็ไม่เข้านะแต่ต้องมาลุ้นตอร์ปิโดว่าโดนหรือเปล่า คือกระสุนแฟบเนี่ย damage มันจะดีก็ต่อเมื่อแบบยิงเข้าจุดที่มันบางๆอ่ะ แล้วตอร์ปิโดที่ปล่อยไปอุ้ยโดน1 2 3น่าจะจมไหมเนี่ย โอ้ได้แค่2ลูกแต่ก็จมอยู่ดีฮะได้มาอีก1 kill นะตอนนี้ damage มา 48,000 แล้ว เอาไปว่าเกมนี้เนี่ยก็ได้เรื่อยๆนะ แต่เรือคนตีก็น้อยแล้วด้วยจะไปสู้1-1กับเรือพิฆาตพวก FR25 อาคาซุกิ อิคารัสอย่างเงี้ยก็น่าจะลำบากนะ <laughs> นอกจากว่าจะมีคนช่วย ประจันบานนี่ก็แหมยังเก็บโอมาห้าไม่ได้เหรอคือถ้าเก็บโอมาห้าได้นะเรือพิฆาตจะเล่นสะดวกเล่นสบายขึ้นเยอะ เอาจริงก็ไม่ใช่แค่เกมนี้นะ คนตีก็สาดต่อไปตามระเบียบครับแล้วก็พยายามเลี้ยวกลับออกมานะ เพราะว่าถ้าถูกอาคาซุกิเจอตัวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีแน่เลย มีการเปิดใช้ควันแล้วก็ยิงในควันไปเลยนะ เขาเลี้ยวไปแบบนี้นี่คือไม่ถูกแล้วแล้วเรือดำน้ำเรานี่ฟวย <laughs> ฟวยแล้วล่ะ โอ้โห เป็นตัวล่อไปก่อนแล้วกันนะ เหมือนกระสุนจะแอบวิ่งช้านะเนี่ย เฮ้ยแต่อิตาลีกระสุนไม่น่าวิ่งช้านะ แล้วเรือดำน้ำก็จมไปตามระเบียบว่าตอนนี้คือต้องเก็บโอมาฮ่าให้ได้ก่อน คือเรือพิฆาตเนี่ยจะเล่นลำบากก็ต่อไปแบบอ่ะเจอเรือพิฆาตด้วยกันเอาแล้วเลี้ยวไปแบบนี้เนี่ยโดนตอร์ปิโดคนตีได้มาอีก1 kill ฮะ โอ้โหปล่อยไปคิดว่าน่าจะไม่โดนแล้วนะแต่พี่แกก็ยังเลี้ยวมาชนตอเล่นเฉยเลย อะไรของเขาวะเนี่ย ลูกเกมตอนนี้เนี่ยสกอร์ก็สูสีกันอยู่นะ แต่ว่าคนตีกับประจันบานทางนี้ก็ ไม่น่าจะต้านอยู่แล้ว พอถอยออกมาดีกว่า ฝั่งนู้นเขาก็มีเรดิโอด้วยนะ ชานฮอสที่เป็นเรือประจันบาน tier 7 top tier ก็จมไปแล้วด้วย <laughs> น่าจะลำบากกันแล้วนะงานเนี่ย แล้วคุณตีก็เหมือนจะไม่ได้หนีนะวิ่งเข้าไปหาเลย เอาจริงเหรอ เป็นผมที่ผมจะล่อให้เขามานะ มีตอร์ปิโดสาดมาก็ไม่มั่นใจว่าของใคร แต่เอาไปนว่าอาคาซุกิเนี่ยน่าจะเป็นเหยื่อที่พอที่จะเก็บได้นะถ้าไม่ถูกลุมนะ ถ้า FR25 ไม่มาด้วย แล้วตรงนี้มา spot เจอเป็นไอออนนะสาดต่อไปตาม mark ขาวเลย ไม่ได้เผื่อว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนด้วยนะ เอาไว้ว่าหาอาคาซุกิให้เจอก่อนตอนเนี้ย ฝั่งทางนู้นนี่มันก็ยังพอยื้อกันได้อยู่ <laughs> น่าจะยังพอมีเลือดกันอยู่ โอกาสที่จะชนะตอนนี้นี่คือมัน ถามว่าน้อยไหม <laughs> มันก็น้อยนะ ว่าเรือพิฆาตเขาเหลือกันเยอะเลยเรือดำน้ำก็อยู่ แล้วดูใน minimap ใน FA เอ้ยไม่ใช่ FA FR25 นี่ก็ไปเข้า cap แล้วด้วยนะเหมือนจะยื้อ point ไว้อีกต่างหาก ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจหรือเปล่า อ้าวแล้วถูก spot โอ้นี่ฮะอาคาซุกิอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วจะรอดหรือเปล่าเนี่ย คนเตะโหลดแฟบแล้วก็พยายามยิงไล่ไปก่อนครับ แล้วเหมือนเขาทำไมยังไม่ยิงหรือว่าหันป้อมปืนอยู่หรือว่ายังไงยิงมาแล้ว แต่ดูฮะดู damage กระสุนแฟบนะ ไม่น่ามีปัญหาโอเคได้มาอีก1 kill ตอนนี้เก็บไป4 kill แล้วนะ damage มา 61,000 แล้ว ตอร์ปิโดที่สาดไปหาไอออนนี่ก็เงียบกริบเลย เดี๋ยวต้องระวังตอร์ปิโดคนนิดหนึ่งนะ โอ้โหแล้วประจันบานเข้ามาทางนี้กัน2ลำเลยครับไม่ว่าจะเป็นไอออนกับคุณอีกนะมากันคู่เลย คนตีควักตอร์ปิโดขึ้นมาแล้วก็สาดไปอีกชุดหนึ่งเลยนะ กล่าวว่ามาอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามาขอเปิดควันหนีก่อนตอนเนี้ย ประจันบานที่อยู่ใกล้สุดนี่ก็เป็นจูริโอนะ tier 5ของอิตาลีพรีเมียมเหมือนกัน แต่จะปะทะ2ลำนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องอยู่ที่ฝีมือแหละ เอาจริงคุณตีก็ต้องช่วยด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่ช่วยนี่ผมว่าเขาก็น่าจะลำบากเหมือนกัน เพราะพี่แกก็แอบอุตส่าห์แบบต้องมาช่วยกันทางนี้ด้วย ตัวไปดูที่สาดไปก็ยังเงียบอยู่นะเจ้า FR25 ก็ยังแคบอยู่ โอเคแล้ววืดหมดเลย จบ ฝั่งทางโน้นพายศจมเรือ U69 ไปได้ถือว่าสวยงามละ แต่นอร์แมนดีก็จมฟูบุกิไปอีกหนึ่งลำนะ จูริโอว่ายังไง <laughs> วิ่งมาแล้วพี่แกก็เลี้ยวกลับไปก่อนนะไม่รู้ว่า ยังไงกลับตัวกลับใจเหรอ หรือเห็นสองลำแล้วท้อแล้วเลี้ยวกลับเลย <laughs> ไม่หรอกคงจะเล่นแบบเกมเดฟอะคงจะพยายามแบบอย่างน้อยก็ขอปะทะกันกับ 1-1 ก็ยังดีก่อนนะ คุณเตก็สาดต่อไปหาโคนิกแต่ เหมือนก็น่าจะไม่โดนนะ สถานการณ์ตอนนี้นี่ก็สูสีกันอยู่ แต่เรือพิฆาตฝั่งเขาก็มาแคปยื้อตลอดแบบนี้นี่ก็ไม่ดีนะ โอเคโอ้ยจูริโอเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย พยายามไม่วิ่งเข้าไปเจอเรือประจันบานสองลำนะพยายามล่อให้เขาออกมาเล่นกันทีละลำกับเราอย่างเงี้ยถือว่าถูกอะ แล้วคุณตีก็อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้เลย ไอ้พวกแก๊งทางนู้นโอ้ยโอเคสวยงามเพื่อนเก็บไปได้อีกสองลำนะ ตอนนี้นี่สกอร์ก็นำเลย แล้วตรงนี้เอายังไง <laughs> เอายังไงดี เหมือนจะยังวิ่ง ดูลายก่อนนะเพราะว่าคุณตีก็ไม่กล้ายิงด้วยควันตัวนี้ก็หมดทำได้อย่างเดียวคือรอตัวไปดูโหลดแค่นั้นเอง โอเค3 2 1โอ้โห <laughs> ไปจัดไปชุดหนึ่งครับ แต่บางทีเล็งเผื่อ เดาทางเขาหน่อยว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนเวลาแบบเขาจะเปิดข้างยิงอะไรแบบเนี้ย บางทีผมก็ชอบเดานะ หรือไม่ถ้าไม่เดาจริงเราก็ดูปืนเขาว่าส่วนใหญ่ปืนเขาเนี่ยหันไปทางไหนเราก็จะเดาได้ว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนเหมือนกัน เมื่อเขายิงแล้วคุณเตก็ยิงไปครับ พยายามช่วยจูริโอไปก่อนนะ อ้าวแล้วข้างหน้านี่ควันใคร ไม่น่าใช่ใครอื่นนะ FA25 นี่เลยนะโออิตาลีด้วยกันทั้งคู่เลยนะ คุณตีเปิดบูธความเร็วแล้วก็หันมาหาก่อน จัดไปชุดหนึ่งครับแต่เขาถอยนะตอนเนี้ย ตัววิดีโอก็ยังโหลดไม่ทันด้วย ตรงยิงไปก่อนนะตอนเนี้ยโอ้โหแล้ว โดนอีกชุดหนึ่งนี่คือจมแน่นอน โอเคได้มา2ลูก1,800ครับ แต่เขาถ้าโดนอีกสักนัด2นัดเนี่ยอุ้ยยังอยู่อีกเหรอ โอ้โห เอาอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้ต่างคนต่างมองไม่เห็นนะแต่คุณตีก็จัดการสุ่มไปก่อนโดนไหม โอเคสวยงามมากโอ้โหแล้วรอดด้วยนะ เริ่มเลยคิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะ ทำเอาใจคว่ำใจหายนะ <laughs> ไม่ใช่ ใจหายใจคว่ำโอ้กูผวนแล้วของกูเนี่ย แต่ยังรอดนะยังรอดเหลือเลือดอยู่130เอาจริงนะถ้า up skill เพิ่มเลือดต่อ tier น่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ มันจะมีประโยชน์ตอนช่วงจังหวะอะไรที่แบบนี้แหละ เพราะงั้นเนี่ยคุณตีผมก็แนะนำเลยนะว่าเก็บ point ไป up เถอะ เพิ่มเลือดเนี่ย จำเป็นจริงๆสำหรับเรือพิฆาตทุกลำ แล้วตอนนี้เนี่ย5-2ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะ ขอเพลงแค่จมไมออนกับโคนิกได้นี่ก็โอ้ยแล้วตอร์ปิโดสวยนะเนี่ย ตอร์ปิโดชุดนี้น่าจะโดน1ลูก2ลูก3ลูกโอ้ยจมครับ <laughs> จมแน่นอน แต่ว่าเขากำลังเลี้ยวโอ้ยไม่น่าโดน3ลูกแหละแล้วคุณตีก็ตัดสินใจยิงไล่ไปก่อนครับ หวังให้ติดไฟด้วยนะ ได้มา1ลูกแล้วก็น้ำท่วมด้วยแต่เขาก็มีดับไหม น่าจะไม่มีดับนะเพราะว่าล่าสุดนี้เพิ่งเห็นติดไฟแล้วก็เพิ่งดับไปด้วย ได้มา3ลูกครับ เอาจริงก็สแปม HE ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะ แต่มาประเด็นเลยมันจะถูกเรือลำอื่นเขาล้านนี่เนี่ย แต่ไม่มีปัญหานะโอ้ได้มา6คิวแล้วตอนนี้ เก็บนิ่มๆคนเดียวไปครึ่งทีมเลยนะ มาต่อยสักหน่อยมาเลือดแค่นี้ก็ยังสามารถที่จะ ทำ damage ได้นะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สนใจ เอาจริงอีก skill ที่น่าแก้คือเพิ่มระยะการยิงของปืนเนี่ยอาจจะเอาออกแล้วไปเป็นเพิ่มยุทธปัจจัยไหม เราก็จะได้มีจำนวนการใช้งานยุทธปัจจัยที่มันเพิ่มขึ้นนะ แล้วสองลำนู้นเนี่ยเขาว่ายังไง <laughs> วิ่งเฉียดกันเฉยๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ยวาร์ป พวกโฟน่าจะยิงเป็นเอาเรื่องนะเนี่ย โอเคใกล้จมแล้วคุณเตก็ช่วยฮะช่วยต้องช่วยส่งคอนิดหนึ่งนะ เผื่อจะได้มาอีกสักคิวก็ยังดี สแปมต่อไปครับได้มา1ลูกนะชุดเมื่อกี้ ไม่โดนโอเคจบเกมไหมฮะทำดีที่สุดแล้ว ในเกมนี้เนี่ยคุณเตก็ได้รับชัยชนะมานะชื่อในเกมก็ SPV คิตากาวะมารินจากแคน JAG ได้เงินมาใช้ 271,150 นะค่าประสบการณ์ 6,472 EXP อิสระอีก 389 นะได้เหรียญคาเคนแล้วก็ลำแรกมา ทำความเสียหายไป 78,896 นะยิงเข้าเป้า 78 นัดตอร์ปิโดโดน 8 ลูกหมดสภาพ 3 จมเรือไป 6 ลำนะเกิดไฟไหม้ 3 เกิดน้ำท่วม 6 แล้วก็สปอตชี้เป้าอีก 3 ก็ต้องขอขอบคุณคุณติด้วยนะฮะที่ส่ง gameplay Destroyer ของอิตาลีมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะฮะสำหรับแนวทางการอัพ skill ที่ผมแนะนำไปแล้วก็อย่าลืมไป Activate Windows ด้วยนะอันนี้หยอกหยอก <laughs> เจอ fail เฉยอ่ะก็ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนมี replay อยากจะเอาออกมาโชว์ก็สามารถส่งมาได้ทางอีเมลใต้ description ได้เลยนะครับอย่าลืมแคปภาพหน้าสกอร์หน้า skill ส่วนเสริมผู้การอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะฮะรวมทั้งแจ้งชื่อให้ผมด้วยผมจะได้เรียกถูกนั่นเอง โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบยังไงเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในไทยรีเพย์ EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ